บูชาไอ้ไข่ดีงามรวยรวย เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับ ผม กำลังจะไหว้ ไอ้ไข่ อ่าละ ก็คือ หลายคนก็คงสงสัยว่า ผมจะไหว้ไอ้ไข่องค์ไหน นะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนเพื่อนได้เห็น เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับ ผมเนี่ย ได้ ไอ้ไข่องค์นี้ มาจากไหน ก็มาจาก เจ้าอาวาส วัดชุมพล นะ ไปสนทนาธรรมกับท่านโยโย่ท่านก็ ยกไอ้ไข่องค์นี้มามอบให้บอกว่าฝากไป ดูแลหน่อยนะครับ รออะไรอยู่ล่ะครับอ่าอยากได้อยู่แล้วนี่ก็ นำมาเก็บไว้ที่ ห้องนอนนะครับ ก็บูชาไป รู้สึกไอ้ไข่เงียบจังนะก็หาข้อมูล ปรากฏว่า อยากบอกเพื่อนๆท่านผู้ชมว่าไข่เนี่ย ไม่ชอบที่จะอยู่ในห้องคนเดียวหรือในห้องที่ไม่มีผู้คน เนื่องจากไข่เนี่ย เขา อยู่กับพระอาจารย์ ซึ่ง พระอาจารย์เนี่ย แก่แล้ว ท่านเข้มงวดกับไอ้ไข่นะท่านชอบพูดเสียงดังท่านตวาดนะท่านตี ไข่ไม่ชอบนะไข่ ก็เป็นคนชอบ คนพูดเพราะนะครับแล้วก็ไข่ ชอบ ออยู่ผู้คนเยอะๆนะ แล้วก็ผมก็เลยเอ๊ะก็ยกไข่มาไว้ด้านนอกหน้าร้านนะ ก็หลังจากที่ยกมาไว้ นะ หน้าร้านแล้วเนี่ยหรืออัญเชิญมาไว้หน้าร้านแล้ว โอ้ไข่ก็ แสดงปาฏิหาริย์ ออกอิทธิฤทธิ์เรียกลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายเลยครับ แล้วก็มีความสุขมาก หวังว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมก็คง มีโอกาสได้มีความสุขเหมือนผมนะครับ ขออนุญาต ไหว้ไอ้ไข่ ก่อนอื่นเนี่ย ไอ้ไข่เนี่ย มาบอก ที่หน้าร้านอาหารยกนิ้วนะผ่านคนทรง ว่าเวลา ถวายของ ไม่ยอมใส่ช้อนให้ ไม่ยอมเปิดขวดไม่ยอมเปิดปากกล่องเปิดถุงให้ ไม่ยอมใส่หลอดให้จะกินยังไง ก็บ่นประมาณนี้ แล้วก็ บอกผ่านคนทรงที่มารับประทานอาหารที่ร้านอาหารยกนิ้ว ว่า เบื่อแล้วน้ำแดงอ่ะ เบื่อแล้วไข่ต้ม นะ ก็ ขออย่างอื่นบ้างนะขอเป็นโค้กเป็นเป๊ปซี่บ้างขอเป็นมากะลองบ้าง นะ ก็ บอกเพื่อนๆท่านผู้ชมว่า ไข่เนี่ย เป็นคนโบราณก็จริง แต่ไข่เนี่ย เป็นคนทันสมัย อ่าเป็นคนสมัยทันสมัยชอบของใหม่ๆชอบแท็บเล็ตชอบอะไรที่ใหม่ๆ นะ เอาละผมจะเริ่ม เริ่มไหว้ไข่ โดยผมจะจุดธูปเก้าดอกนะ แล้วก็ ส่วนท่านผู้ชมจะไหว้สามดอกเก้าดอกสุดแล้วแต่เพื่อนๆท่านผู้ชม ลักษณะของผมก็คือผมจะตั้งนะโมสามจบนะ แล้วก็ ผมจะว่าคาถาไข่เก้าจบโดยผมนับจาก ธูปที่ผมจุดไว้นี่นะครับ นับนะ ก็คือจับมาหนึ่งก็ว่าหนึ่งไล่สองสามสี่นะครับก็ผมจะเริ่มต้นเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภะลาภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภะลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภะลาภาภวันตุเม ติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภะลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภะลาภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภะลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภะลาภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภะลาภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภะลาภาภวันตุเม เอาละค่ะ ครบเก้ารอบแล้วข้าพเจ้า ร้านอาหารยกนิ้ว นะ ก็ขอให้ไข่ อืม ได้เรียกลูกค้าเข้าร้านเยอะๆแล้วก็ดูแลคนที่อยู่ในบ้าน นะให้สุขภาพแข็งแรง นะปลอดภัยทางภัยอันตรายทั้งหลาย ขอโชคขอลาภ นะขอเรียกลูกค้า ยอดใหญ่ๆอ่า สาธุสาธุสาธุ ก็ หวังว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมคง มีความสุขนะครับใน การไหว้ไอ้ไข่ครั้งนี้นะครับ แล้วก็ ผมไม่เพียงแต่มีไอ้ไข่นะครับผมมี ท่านสังกจายนะครับ ผมได้รับมาตั้งแต่ อยู่ที่ภูเก็ตนะครับ แล้วก็สมัยนั้นเนี่ย ทำร้านเครื่องเสียง ซีดีเครื่องเสียงลำโพงทีวีนะ แล้วก็วันไหนที่ ขาดเงินเงินไม่พอ จ่ายเช็คอ่า ก็ มาจุดธูปขอท่าน นะท่านก็ให้เสมอมาแล้วก็ไม่เคยพลาด เงินพอตลอดแล้วก็สมบูรณ์พูนสุขมาเสมอมานะครับแล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เพื่อนๆท่านผู้ชมคงมีความสุข ในครั้งนี้แล้วก็อย่าลืม เพื่อนๆท่านผู้ชมก็ไหว้พระที่บ้านของท่าน นะรวมถึงพระพุทธรูปรวมถึงพระที่บ้านหมายความบุปการีพ่อแม่และคนสูงอายุนะครับ แน่นอนที่สุดคนที่ดูแลเนี่ยก็ ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างไม่พึงพอใจ ในหลายๆเรื่องแต่ท่านก็ต้องตัดทิ้งเรื่องเหล่านั้นไปว่าหน้าที่ของท่านต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะ แล้วก็ ไม่โกรธนะแล้วก็ทำหน้าที่บุปการีหรือทำหน้าที่ของลูกลูกลูกนะให้ สมบูรณ์นะ แล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะมีความสุข แล้วก็ ขอให้เพื่อนๆท่านผู้ชมจงทำแต่ความดีละเว้นความชั่ว นะ แล้วก็ เผื่อแผ่บุญกุศลเผื่อแผ่คุณงามความดีไปยัง ทุกๆคนนะแล้วก็ ให้คนที่ทำความดีทั้งหลายได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขนะ พ้นทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ผ่านพ้นโควิดไปได้ด้วยดีและเริ่มต้นชีวิต ใหม่ ให้ร่ำรวย วันนี้ก็คง ขออนุญาตลาไปก่อนขอให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆและก็มีแต่วันดีๆเข้ามาในชีวิต วันนี้ Channel ร้านอาหารยกนิ้วก็ ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ